เซ็กซี่แพ็คคู่ แต้วมิวเปิดแผ่นหลังประชันความแซ่บ เป็นซีนชวนว้าวที่กวาดยอดไลค์และคอมเมนต์ชมความสวยแซ่บจนช่องคอมเมนต์แทบแตกกันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่สองนางเอกสาวสวยจากแก๊งเฟอร์บี้อย่างแต้วณฐพรเตมีรักษ์และมิวนิษฐาจิระยั่งยืน ได้แท็กทีมกันมาโชว์แซ่บด้วยการนุ่งชุดว่ายน้ำอวดแผ่นหลังนวลเนียน ปรับแต่งภาพเป็นโทนขาวดำเสิร์ฟความฮอตคูณสองริมทะเล ถึงแม้ว่างานนี้สองสาวจะไม่ได้อวดสรีระให้ได้เห็นกันมากมายนัก แต่ก็ถือได้ว่าขยี้ใจคนดูได้อย่างดีทีเดียว เพราะ inner ท่า pose บวกกับส่งสายตาที่ส่งมาจิกกล้องแล้วนั้น feel เซ็กซี่มาเต็มสุดๆ